เคาน์เตอร์ปะ ตัวไหนตัวจริง อ้าว นี่บอกตรงพี่บอกตรงนะเกมนี้มันจบลงละ พี่เป็นไอเซนที่ได้ทำการอ่านเขาเรียบร้อยแล้ว นะ เราทำกัน ไอ้เหี้ย คุยเกมกระจอกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มึงดูพี่กด2นะเห็นไหมมานาพี่ลดกูทำอะไรกับเกมอีกแล้วอันนี้คือพี่เจอเกมอันนี้2ครั้งนะเดี๋ยวพี่ใช้ Spectre Step ให้ดูนะ ไอ้เหี้ยมันเป็นกูไอ้สัตว์ กูไอเซนแล้วด้วย ไอ้เหี้ยทำไมโยไม่เข้าใจวะอุราละด้วยเนี่ยพี่กด X พี่กด Spectre Step เห็นไหมเห็นมานาพี่ลดปะ ว่าเกมมันนะ กูจะชนะมึงด้วย M1 กูนี่แหละไอ้ ถ้าเกิดกูชนะ นี่ แม่งโอ้กลับมาละ แม่งบั๊กไอ้นี่ หวยไอ้เหี้ย อันนี้หายไปแล้ว หวยเกมสวะ อ้าว หวยไอ้ เหี้ยกูเป็นบ้าไอ้สัส มาผนึกความเก่งกู ไอ้เหี้ย